โซนที่เราเห็นอยู่ขณะนี้เป็นโซนของบริเวณพื้นที่โรงงานหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ วันนี้นะคะลี่ก็ได้รับโอกาสดีนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมโรงงาน Besco นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะลี่ก็อยู่กับคุณแม่สิริวัลจึงธีรพานิชนะคะ เจ้าของโรงงาน Besco ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เป็นโอกาสที่คุณลี่ ซึ่งเป็นเพื่อนน้องกิฟต์ได้มาเยี่ยมชมโรงงานเลยขอให้ช่วยทำวิดีโอไว้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ผู้จัดการโรงงานพาเยี่ยมชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ลี่ก็อยู่กับพี่เอ็มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่เอ็มแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อชัยพัฒน์ชูพงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเอม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยกรรมการบริษัทที่นี่ แล้วก็รับผิดชอบในส่วนของการบริหารงานภายในบริษัท Besco International Plastic ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจในเรื่องของการทำแม่พิมพ์พลาสติก แล้วก็อุตสาหกรรมการฉีดพลาสติก ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าสำนักงาน และรวมถึงเครื่องใช้ทั่วๆไปนะครับ ที่เราเรียกว่า consumer product และอุตสาหกรรมพลาสติกประเภทยานยนต์ด้วยครับ เดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมธุรกิจครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ภาพที่เราเห็นขณะนี้นะครับ เป็นพื้นที่ในการเตรียมวัตถุดิบนะครับ ประเภทพลาสติก หรือที่เราเรียกว่าประเภทวัตถุดิบประเภทเรซินที่จะถูกนำมาเตรียมแล้วก็คัดแยกเพื่อจะนำไปจ่ายในการใช้ในแต่ละเครื่องฉีดพลาสติกที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ ก็มีตั้งแต่ 40 ตัน 50 ตัน จนถึง 350 ตันที่เรามีอยู่ภายในบริษัททั้งหมด 53 เครื่องครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนพลาสติก 1 ประเภท เราเรียกว่ากลุ่มประเภท consumer product สินค้าตัวนี้นะครับเป็นกล้องโพลารอยด์นะครับ ซึ่งมีตลาดส่วนใหญ่จะเป็นการส่งออกไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่น นี้ที่เห็นอยู่นะครับ เป็นส่วนของงานเตรียมแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งแม่พิมพ์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บริษัทในเครือเราเป็นบริษัท Besco International เป็นผู้สร้างหรือทำแม่พิมพ์ขึ้นมา จากนั้นแม่พิมพ์ที่เราสร้างหรือเตรียมขึ้นมานั้น จะถูกมายังพื้นที่บริเวณนี้เพื่อจะทำการล้างตรวจสอบอุปกรณ์ชิ้นส่วนของแม่พิมพ์ ในการที่จะต้องเตรียมความพร้อมที่จะนำไปใช้ในการผลิตชิ้นส่วนพลาสติกในรายการผลิตของ Injection Plastic ภายในโรงงานเราครับ
โอ้ อันนี้คือ
ชิ้นส่วนที่เรากำลังตกแต่งอยู่นี้นะครับเป็นชิ้นส่วนประเภท ชิ้นส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับหลังจากที่เราฉีด ผ่านแม่พิมพ์พลาสติกออกมาแล้วชิ้นงานพวกนี้นะครับจะมีบางส่วนที่จำเป็นต้องเอามาตกแต่ง หรือซ่อมแซมในส่วนของบริเวณพื้นที่ที่ อาจจะไม่ค่อยสวยงามก็คือพยายาม แต่งชิ้นงานให้สวยงามแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็พร้อมนำไปใช้งานสำหรับลูกค้านะครับส่วนนี้เป็นส่วนของโรงงาน ผลิตในส่วนของโรงงานที่2ซึ่งเป็นพื้นที่ติดงานติดกับโรงงานที่1นะครับ ส่วนของโรงงานเราเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนซึ่ง ในส่วนที่2ตรงนี้จะเป็นเครื่องจักร นะครับเป็นเครื่อง injection พลาสติกที่มีขนาดเครื่องจักรตันนะครับขนาดกลางนะครับก็จะตั้งแต่100 ตันถึง130ตันนะครับที่เราเห็นในภาพทั้งหมดตอนนี้โรงงาน2เราเนี่ย ก็จะผลิตสินค้าอยู่รวมกันในหลายๆกลุ่มประเภทสินค้าครับผม
อ๋ออันนี้เป็นล้อตู้เย็น
คือตู้แช่เย็นขนาดใหญ่ก็จะมีล้อในการที่จะเข้าไป support เพื่อจะทำให้ตู้เนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้ตอนนี้นะครับเป็นอีกสินค้าหนึ่งประเภทกลุ่มสินค้าก็เป็น กลุ่มสินค้าประเภทยานยนต์นะครับสินค้าที่เราเห็นเนี่ย ก็จะเป็นกล้องที่ติดอยู่ท้ายรถยนต์นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าอีกหนึ่งประเภทนะครับอยู่ในกลุ่มของเราเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับตัวนี้เป็น ชิ้นงานของหน้าจอรีโมทคอนโทรลที่ใช้สำหรับ air condition
โห อันนี้เครื่องอะไรคะพี่ใหญ่มากเลย
อันนี้เป็นเครื่อง injection พลาสติกนะครับที่มีขนาด350ตันนะครับใช้สำหรับการฉีดพลาสติกที่มีขนาดใหญ่ ประมาณสัก1ฟุตนะครับ ลักษณะชิ้นงานที่เราเห็นตอนนี้เป็นกลุ่มสินค้าอีกหนึ่งประเภทนะครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมการ ทางด้าน construction ทางด้าน home การสร้างบ้านนะครับกลุ่มสินค้าพวกนี้ก็จะไปใช้สำหรับการติด ในส่วนของพวกวงกบและหรือประตูหน้าต่างนะครับที่ปัจจุบันก็จะมีหลายๆธุรกิจที่ใช้สินค้าประเภทนี้เข้ามา ในอุตสาหกรรมพลาสติกครับ โซนที่เราเห็นอยู่ขณะนี้เป็นโซนของบริเวณพื้นที่โรงงานหนึ่งนะครับที่เรามีขนาดเครื่องจักรขนาดใหญ่ ก็ตั้งแต่130 180 220 230 280และ350ตันนะครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้ไปชมโรงงานผลิตเกี่ยวกับวัสดุพลาสติกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นทางนะคะ ในการทำแม่พิมพ์นะคะ เดี๋ยวต้องให้พี่เอ็มแนะนำค่ะ
ในส่วนที่เรายืนอยู่ขณะนี้นะครับเป็นพื้นที่ โดยรวมของบริษัทในเครือของเราทั้งหมดและจุดที่เรายืนอยู่นี้นะครับ เป็นจุดของโรงงานแม่นะครับเป็น Besco International ที่เป็นผู้ผลิตแม่พิมพ์พลาสติกนะครับ เราจะรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าภายนอกเข้ามาแล้วก็สั่งผลิตแม่พิมพ์ที่โรงงานณจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้ โรงงานนี้มีหน้าที่ในการผลิตแม่พิมพ์เพื่อส่งต่อไปยังโรงงานที่2ที่เราได้เยี่ยมชมเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเป็นโรงงานที่ผลิตต้นน้ำนะครับเราเรียกว่าต้นน้ำก็คือผลิตแม่พิมพ์แล้วก็นำแม่พิมพ์ที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยไปทำการทดลองผลิตที่โรงงานพลาสติกที่เราเยี่ยมชมเมื่อกี้และหลังจากนั้นเราก็จะนำชิ้นส่วนที่เราทดลองผลิตเพื่อประเมินคุณภาพของแม่พิมพ์กับลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าอนุมัติแล้วเนี่ยแม่พิมพ์ตัวนั้นก็จะถูก นำมาใช้เพื่อการผลิตอย่างต่อเนื่องในโรงงานที่เราเห็นเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะตอนนี้ลี่ก็อยู่ในโรงงานผลิตแม่พิมพ์นะคะ ห้องดีไซน์นะคะ รู้จักกับพี่โด่งนะคะ เดี๋ยวให้พี่โด่งแนะนำนะคะ ว่าห้องนี้ทำอะไรบ้างค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมชโลธรสุกเกษมครับ เป็นผู้จัดการบริษัท Besco อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ อยู่ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับผม ขั้นตอนการดีไซน์ ค่ะ ก็มีทั้งโปรแกรม 2D 3D ก็จะมี ดีไซน์ก่อน เขียนแบบแล้วค่อย ทำแบบออกไป เป็น 2D นะครับ ให้ลูกค้า สั่งงาน ให้ลูกค้าพูฟก่อน ถ้าโอเคก็ ให้พนักงานปฏิบัติงานได้เลยนะครับ เชิญชมห้องนะครับ แต่ละห้องก็นี่คือเป็นเครื่อง wire cut นะครับ ใช้เส้นลวดในการตัดชิ้นงาน นะ คือแบบออกมาแล้วเนี่ย ก็จะสั่งให้เขาทำงานโดยใช้เครื่อง wire cut เป็นเส้นลวดตัดในน้ำนะครับ ในความละเอียดสูง ครับผม จะมีโปรแกรม control เป็น G code นะครับ สั่งเข้าไปแล้วก็ให้เดินตามที่เราเขียนแบบมา ลักษณะงานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เชิญนะเนี่ยอย่างเมื่อกี้ในคอมพิวเตอร์ที่ 3D เขียน เขาก็จะมาทำงาน wire cut ทำ machine ตามแบบที่ทางดีไซน์เขาเขียนมา ห้อง QC นะครับผมใช้ เป็นเครื่อง CMM ตรวจเช็คชิ้นงานแกะแบบ ซึ่งงานทางวัด Data ครับ ก็จะพอตออกมาเป็น point เลยฮะ
ละเอียดมาก
ใช่ครับค่อนข้าง
เป็นไมครอนนะ
เป็นไมครอนครับผม ซึ่งงานบางงานคือ เป็น part มาเป็นชิ้นงานมา เราก็มาแกะแบบหรือวัด Data ได้หมดใช้เครื่องนี้วัด สำหรับห้องนี้นะครับจะเป็นเครื่อง CNC Milling นะครับ ก็คือเป็นเครื่องกัดงานนะครับโดยระบบคอมพิวเตอร์ สั่งเป็น CAD CAM นะครับ สั่งจากคอมพิวเตอร์เข้ามายันเครื่อง แล้ว simulate แล้วก็ machine ครับก็จะเป็นโซนแต่ละเครื่องแต่ละไซส์ของ เครื่องนะครับ
นี่เป็นเฟืองนะคะ แล้วก็มีเครื่อง ทำเฟืองอันนี้นะคะ นี่แหละเครื่องจักรใหญ่ๆนั่นเลย แผนกแม่พิมพ์ค่ะ
ครับส่วนห้องนี้เป็นห้อง EDM ครับผม ใช้ทองแดงหรืออิเล็กโทรดนะครับ เป็นการ EDM หรือ spark งาน แม่พิมพ์นะครับหรือชิ้นงานอุปกรณ์ต่างๆ
นี่เป็นเครื่องเหรอคะเครื่องทำ
เป็นเครื่องครับเครื่องทำ
ใช้เครื่องมือทำนะคะ
ครับ
เป็นฝา สำหรับคลิปนี้นะคะลี่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เอ็มแล้วก็พี่โด่งมากๆนะคะที่พาลี่เยี่ยมชมโรงงาน Besco ในวันนี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ